สำหรับประชาชนที่ ถูกละเมิดสิทธิ์จากการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะยังยังยังไม่ถึงขั้นฉ้อโกงนะอย่างสมมติสั่งเสื้อไซส์ L แต่ได้ไซส์ S มานะครับก็ยังเป็นเสื้ออยู่นะแสดงว่าร้านก็อาจจะยังมีเจตนาที่จะส่งมอบเสื้ออยู่อันเนี้ยถ้าถ้าติดต่อร้านแล้วติดต่อนะโดยวิธีการเก็บเงินปลายทางติดต่อขนส่งแล้วเนี่ยเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรท่านไม่ได้หรือร้านบล็อกช่องทางการติดต่ออันนี้ท่านก็สามารถที่จะร้องทุกข์เข้ามายังสำนักงานได้โดยแนบเอกสารหลักฐานเช่นสลิปการโอนเงินช่องทางแชทที่คุยกันนะครับที่สั่งสั่งไซส์อะไรแล้วได้อะไรมานะครับแล้วก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีคลิปวิดีโอในการถ่ายที่ตอนเปิดสินค้านะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรนะแต่ถ้ามีก็คือขอมาให้มาให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับหลักฐานนะครับก็ส่งมาแนบไฟล์เอกสารมานะครับในการร้องทุกข์เราเราอาจจะทำให้ ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงทีแต่ในส่วนของผู้บริโภคหรือประชาชนที่ซื้อสินค้าแล้วปรากฏว่าซื้อโทรศัพท์ได้ก้อนหินซื้อกระเป๋าได้น็อตได้สกรูนะครับซึ่งซึ่งก็มีอันเนี้ย ฝากเตือนไปยังมิจฉาชีพเลยแล้วกันนะครับว่าท่านอาจจะรู้กฎหมายอยู่แล้วสำหรับมิจฉาชีพแต่ก็มีหัวใจเป็นมิจฉาชีพนะครับก็อาจจะทำอยู่นะครับเข้าข่ายเป็นความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งหรือสามสี่สามนะครับก็มีโทษจำคุกสามปีห้าปีและอาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับซึ่งนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์อันนี้อาจจะมีโทษหนักกว่าตามประมวลกฎหมายอาญาทั่วไปก็คือมีโทษจำคุกสามปีนะครับสำหรับประชาชนที่เสียหายในลักษณะของการหลอกลวงแบบนี้นะครับผม ออยากจะฝากท่านไปเลยว่าท่านท่านอาจจะไม่ต้องมาร้องเรียนที่สำนักงานนะครับเพราะว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงไปแล้วนะครับเป็นความผิดอาญาท่านไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สถานีตำรวจที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่นับแต่วันที่ท่านทราบเหตุนะครับหรือทราบตัวผู้กระทำความผิดนะครับที่สถานีตำรวจและถ้าเกิดไม่สะดวกนะครับที่ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีที่สถานีตำรวจท่านอาจจะเข้าเว็บไซต์ของตำรวจนะครับร้องทุกข์ออนไลน์นะครับไทยโพลิสนะครับท่านเข้าไป ยืนยันตัวตนแล้วก็ร้องทุกข์ได้ในส่วนของตรงนั้นนะครับแล้วก็แนบเอกสารหลักฐานเดี๋ยวทางแอปหรือเขาเนี่ยเขาจะจัดการของเขาเองนะครับท่านแค่กรอกรายละเอียดชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ครับเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่ที่ที่มีลักษณะเข้าข่ายแบบนี้ก็ก็ฝากเรียนแล้วกันว่าจะมีโทษนะครับซึ่งเป็นโทษอาญา